ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้พี่ก็จะมาแจกโค้ดแบบฟรีๆนะครับแล้วก็รีวิวกิจกรรมตัวใหม่ด้วยนะครับโค้ดที่พี่จะแจกวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดหัวบ้าวันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของหัวบ้าวันนะครับเนาะคลิปนี้นะครับจะมีการแจกแบบฟรีๆนะครับถ้าคนไหนอยากได้นะครับก็เข้ามาในคลิปนะครับเพราะว่าโค้ดจะแจกให้ในคลิปนะครับเนาะและถ้าคนไหนได้นะครับก็ถือว่าคนนั้นนะครับจะได้แบบถาวรไปเลยนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าการแจกโค้ดของพี่นะครับเนาะจะขึ้นในคลิปเลยนะครับส่วนขึ้นตรงไหนอะไรยังไงนะครับพี่จะไม่บอกละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยกันนะครับว่าติดตามในคลิปละกันนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับถ้ามีคนดู ห้าพัน คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้ในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆนะครับเนาะก็อย่าลืมแล้วกันนะครับเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์แล้วกันนะครับว่าเพราะว่าเวลาพี่แจกนะครับพี่จะแจกผ่านคอมเมนต์เท่านั้นนะครับทุกคนเด้อก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์นะครับน้องก็ฝากคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์แล้วกันนะครับน้องจะคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับถ้าโดนใจพี่ก็รับไปเลยนะครับทุกคน และก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับน้องก็คือถ้าไหนแจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แล้วกันนะครับเนาะและวันนี้นะครับก็คือมีโค้ดมาแจกนะครับพร้อมกิจกรรมตัวใหม่หรือว่า Booyah Pass ตัวใหม่นะครับมีคนได้ดูแล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่าบางคนตื่นสายนะครับน้องก็เรียกได้ว่ายังไม่ได้ดูนะครับก็ดูคลิปพี่เลยแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าบางคนยังไม่ได้เข้าเกมนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นยังไงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับสำหรับ Booyah Pass ตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะก็เป็นวันนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ Booyah Pass ตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็คืออันดับแรกนะครับเนาะก็คือแบบว่าสายฟรีก็ได้ในส่วนของทอมสันนะครับเนาะสายเติมก็ได้เป็นซุดไปนะครับแล้วก็สายฟรีก็จะได้ในส่วนกล่องศพนะครับเนาะแล้วก็สายเติมนะครับเนาะก็จะได้ในส่วนของ skin รถกระบะไปนะครับเนาะสำหรับเลเวลยี่สิบเอ็ดนะครับเนาะหรือว่าเลเวลยี่สิบนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะต่อไปนะครับเนาะก็คือสายเติมจะได้ในส่วนของกล่องศพนะครับเนาะก็เป็นกล่องศพคริสตัลนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของสเก็ตบอร์ดนะครับเนาะที่แบบว่าได้ไปเลยสำหรับสายเติมนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกระเป๋าด้วยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ปืนทอมสันถาวรด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะมี skin มีดบินนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสำหรับ Booyah Pass นะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็น Booyah Pass ตัวใหม่นะครับเนาะกระเป๋าตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นกระเป๋า Booyah Pass นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ระเบิดนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของซุดนะครับเนาะที่แบบว่าสายฟรีจะได้ด้วยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะอันสุดท้ายนะครับก็เป็นทางด้านของซูเปอร์ไซนะครับที่แบบว่าโคตรเท่เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่เขาบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเท่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับทุกคนก็จะแยกให้เรานะครับถึงห้าชิ้นส่วนนะครับเรียกได้ว่าแยกให้เยอะมากๆเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแยกให้ห้าชิ้นส่วนเลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของตรงนี้นะครับเนาะก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าแยกให้เยอะมากๆเลยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าทรงผมเท่มากๆนะครับเนาะเรียกได้ว่าทรงผมนะครับเนาะก็คือสุดเท่เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับทรงผมนะครับเนาะก็คือโคตรเท่โคตรจ้าบเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้ปลดยังไม่ได้เล่นนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะแจกให้แล้วกันนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วกันนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับกิจกรรมสายฟรีเกมเปิดตัวนะครับเนาะก็คืออีกสองวันเท่านั้นนะครับเนาะทุกคนก็จะได้เล่นแล้วนะครับเพราะว่ากิจกรรมนะครับเนาะจะเริ่มนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าที่จริงมันเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับเนาะเพราะว่าวันนี้นะครับเนาะก็สามารถรับได้นะครับเนาะในส่วนของบัตรกันดาว rank โหมด ซี ซี นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้ก็คือสุดจริงนะครับใครที่แบบว่าอยากได้บัตรกันดาวนะครับเนาะก็เก็บไว้ได้เลยนะครับเนาะหรือว่ายังไม่ได้ใช้นะครับเนาะก็เก็บไว้ได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าโหมด ซี ซี นะครับเนาะก็คือตอนนี้นะครับจะได้อัปเดตเข้ามานะครับเนาะหรือว่ามีการ re-rank ตัวใหม่ล่าสุดแล้วนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้มีบัตรกันดาวนะครับเนาะก็รีบหาได้แล้วนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามา login แต่ละวันก็จะสามารถรับได้นะครับเนาะในส่วนของบัตรกันดาวนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกิจกรรมตัวอื่นเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนนี่เลยนะครับที่แบบว่าพร้อมจะเปิดตัวนะครับเร็วๆนี้ด้วยนะครับเตรียมรับแรงกระแทกของฟรีนะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยนะครับเพราะว่าของฟรีเยอะจัดๆเลยนะครับทุกคนมามาถึงเวลาแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับเนาะวันนี้นะครับก็คืออย่างที่พี่บอกแล้วกันนะครับว่าพี่มีโค้ดมาแจกนะครับถ้าคนไหนอยากได้โค้ดต้องดูคลิปนี้นะครับเนาะเพราะว่าคลิปนี้นะครับจะมีโค้ดมาแจกนะครับแต่ก่อนอื่นพี่ขออธิบายก่อนแล้วกันนะครับเนาะสำหรับเรื่องโค้ดนะครับทุกคนก็คือเรื่องโค้ดนะครับจะมีโอกาสใส่ได้ทุกคนแต่คนที่ได้จะมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับเนาะและคนที่ได้ไปนะครับจะได้หัวบาวันนะครับเนาะส่วนถาวรหรือไม่ถาวรนะครับเนาะอันนี้พี่ขอตอบแล้วกันนะครับก็คือจะได้แบบถาวรนะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยนะครับจะเข้าตรงแต่งตัวแล้วก็เข้าไปแต่งตัวได้เลยนะครับสำหรับหัวบาวันจะได้แค่ท่อนหัวเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมาเดี๋ยวพี่จะแจกให้ตรงนี้แล้วกันนะครับใครเร็วใครได้แล้วกันนะครับคนที่ใส่ได้มันจะขึ้นว่าใส่โค้ดสำเร็จคนที่ใส่ไม่ได้มันจะขึ้นว่าโค้ดถูกใช้ไปแล้วนะครับเนาะก็ต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเออมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเนาะเดี๋ยวพี่ขึ้นโค้ดมาให้ตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคน นี่เลยนะครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่ก็ขึ้นโค้ดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับเนาะตอนนี้ก็ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดมานานนะครับเนาะหรือว่าอยากได้โค้ดนะครับเนาะก็ตามนี้แล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ารีบเอาไปใส่หน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าใครเร็วใครได้นะครับเนาะส่วนคนที่แบบว่ายังไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเสียใจไปนะครับเพราะว่าพี่มีกิจกรรมแจกท้ายเกมด้วยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะเอาโค้ดไปใส่ไม่ได้กลับมาดูคลิปก่อนแล้วกันนะครับเนาะให้มันจบก่อนแล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและการแจกเพชรนะครับจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับพี่ขอแจ้งล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวทุกคนจะไม่ทันอีกนะครับเนาะก็คือการแจกเพชรนะครับเนาะจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ทั้งสองเพชรนะครับวันพรุ่งนี้มีแจกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้พี่ขอแจกโค้ดไปก่อนแล้วกันนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเนาะจะมีตลอดแน่นอนนะครับถ้าทุกคนช่วยกันสนับสนุนนะครับเนาะเพียงแต่ทุกคนเข้าไปดูคลิปพี่ให้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้นะครับเนาะก็จะมีทุกๆสัปดาห์แน่นอนนะครับก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้พี่ก็มารีวิวกิจกรรมตัวใหม่แล้วก็มาแจกโค้ดด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรอีกนะครับเนาะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าไหนพี่แจกให้ได้พี่ทำการแจกให้แล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนก็ไม่ต้องเสียตังค์สมัครไม่ต้องเสียตังค์ donate นะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับก็เป็นทางด้านของคลิปตอนเย็นวันนี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย